นิทานสอนใจตอนที่ 5 ก้อนหินกับลำธาร ลำธารใสไหลผ่านก้อนหินใหญ่ ก้อนหินบ่นว่า เจ้าช่างโชคดี ไหลไปได้ทุกที่ ส่วนข้ากลับอยู่ที่เดิม ลำธารตอบอย่างอ่อนโยนว่า แต่ข้าเองก็ถูกขวาง ถูกหัก ถูกแยกทุกวันนะ เพียงแต่ข้าไม่หยุดไหล ก้อนหินเงียบ แล้วเริ่มรู้ว่า ความนิ่งของตนเอง ก็มีค่าไม่แพ้การไหลของลำธาร วันหนึ่ง ลำธารและก้อนหินต่างเรียนรู้ว่า โลกนี้ไม่ต้องเหมือนใคร แค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอ ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ คนหนึ่งเกิดมาเพื่อไหลไปข้างหน้า อีกคนเพื่อยืนมั่นให้คนอื่นพัก ไม่มีใครด้อยกว่าใครในบทบาทของตัวเอง ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องก้าวเล็กสู่ก้าวใหญ่ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ